หนึ่งปีสามเดือนเต็มนะฮะพี่เสือมายี่สิบเก้าธันวานะทุกคน
ตัวตลอดเลย
นะก็เลยตื่นเช้าตั้งใจตื่นเช้ามาใส่บาตรนะครับผมนะ
ผ้าพันคอสีชมพูด้วย
นมเปรี้ยวกำลังเล่นกับพี่นิกนะฮะคุณ เอ็น ทีนะฮะสวัสดีครับ คุณ เอฟ เค โฟร์ โฟร์ นะคุณจ้าจ๋านะคุณถนอมศรีนะคุณจินดารัตน์นะฮะคุณสุวรรณีประสมศรีคุณเรวดีนะน้องหญิงตรีนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะฮะ
จริง
อากาศเช้านี้ค่อนข้างหนาวเย็นเลยทีเดียวนะครับ
ข้างหลัง
นิกกี้ อ๋อ ยังรอเลย อ้าว
ก็รอ
ไม่รู้ กำลังตั้งใจเต็มที่เลย
ข่อยมีข้าวเจ้าเหลืออยู่ได้ไอ้ที่ซี่เอาบ่ ข่อยมีข้าวเจ้าหลายเด้
อุณหภูมิเท่าไหร่ทำไมมันดูหนาวหนาวเนาะ อ่ะสวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
นี่เขาเขา
บรรยากาศยามเช้านะครับคุณก๊อฟสวัสดีครับคุณเอ็นทีนะสวัสดีครับ
เออ น่าจะมีหลายอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้หุง
นะนิกกี้ไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อมากนะฮะจากหนุ่มชนะคุณสองฮ่องกงสวัสดีครับผม นะขอบคุณนะครับ นะตัวนั้นหมาใคร นมเปรี้ยวนะเป็นหมาของต่อทีซีกับพี่หนูนานะชื่อน้องนมเปรี้ยวนะครับผมนะครับ อุณหภูมิเช้านี้นะยี่สิบองศานะครับผมนะอุณหภูมินะครับ นะมีหน้ารู้สึกเย็นๆเนาะนะนี่เข้าเท่าเท่ากับอ่าที่เขาค้อเลยนะทุกคนนะ เท่าที่เขาค้อเลยนะนี่นะ อุณหภูมิเช้านี้นะยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับผมนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหรือไม่อ่ะเช็คสักหน่อยนะฮะ อ๋อนี่นะช่วงบ่ายมีโอกาสเกิดฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ถือว่าอาจจะไม่ตกเนาะนะฮะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าน้อยนะฮะ อาจจะไม่ตกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะอย่าลืมกระโดดไปกดติดตาม กดไลค์ดูโฆษณาต่อใน อี พี สองด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกระโดดไป อี พี สองด้วยนะครับ ประธานจิมมี่นั่งค่อย <laughs> สบายใจ ขอบคุณทุกท่านนะฮะคุณคลินิกมือถือนะฮะขอบคุณนะครับ คุณพึงใจส่งหัวใจมานะคุณหญิงนะฮะ
เป็นไงบ้างครับ
นิกกี้นะ
ถามนิกกี้หรือถามหมา
<laughs> เดี๋ยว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 
ฮะ
นะ
ถามนิกกี้หรือถามหมา
ถามเจ้าอะนะครับ
ถามข่อยข่อยว่าเป็นหยังอันนี้
บ่อ้อโอ้เออ
น่าจะปกติแล้ว
นึกว่านิกกี้พาลุงจิมมี่ไปหาหมอเนาะ
อ้าว <laughs>
เออเออไม่ใช่ลุงลุงจิมมี่พานิกกี้ไปหาหมอนะฮะโม้
โอ
พูดผิดนะฮะ
ย
โอ้ยมื้อเช้านี่น้ำหากูโอ้ย
ปกติแล้วนะถึงเมื่อวานจะเห็นก็เห็น
โอ้มันหลุด
บ่
เนาะ
เออมันปอกข้อมันหลวมมันหลุดไปเลย เข้าเมืองเฮ้ย